เอ้ย เอาอะ เออ นี่ไงรอลัดไปดีครับ หน่อยนิดนึง เอามันเพื่อน เอามัน เดี๋ยวล่อให้ เดี๋ยวล่อให้ มาดิครับ มาดิครับ เออ วางระเบิดไว้หลังบ้าน หลังบ้านมีระเบิดนะครับฮัลโหล จับไว้ เอ้ย อย่ากลับไปข้างหลังสิ แล้วข้างหลังมีระเบิด นี่ไง มีสองก้อนด้วยแหละ ระเบิดอีกทีนึง ยิง Flame Shot ลาดไปทีนึงลีเอ้ย น่าจะจับไว้นะครับเมื่อกี้ ไม่เป็นไร จับไว้ใหม่ ตีระเบิด จับไว้ จับไว้ อ้าว บึม ยิง เฮ้ย แองสิงเอ้ยช่วยด้วยเพื่อน ช่วยด้วย แองสิง ล็อกขาไว้ทีนึง แล้วก็วิ่ง
And you're thickening the ghost of you. Bleeding ties you've undone, and I, and I, and I,
สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Mobile Legends Bang Bang Can you smile in the trying to the something wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นฮีโร่ดิกกี้นะครับเพื่อนๆ
僕が一番の時計職人だよ。
ซึ่งฮีโร่ตัวนี้ patch เนี้ยแบบมันค่อนข้างแรงนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยมันสามารถเก็บ stack ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าแบบเก็บ stack โยนหลายลูกนะครับ แต่ว่ามันสามารถเก็บ stack เพื่อเพิ่ม damage ให้ skill หนึ่งได้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆสำหรับดิกกี้ patch ปัจจุบันเนี่ยครับช่วงต้นเกมเนี่ยจะค่อนข้างแรงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ช่วงนี้ที่ผมแบบไม่ค่อยได้ลงคลิปอะไรเงี้ย ก็คือแบบบางวันฝนมันก็ตกหรือว่าแบบเนี่ยเสียงผมก็เป็นแบบเนี้ยแล้วแบบบางทีมันก็แบบไม่สะดวกอัดคลิปนะครับเพื่อนอืมช่วงนี้ก็แบบไม่สบายบ่อยด้วยนะครับโอเคครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดู skill ของฮีโร่ตัวนี้กันก่อนครับว่าฮีโร่ดิกกี้เนี่ยมี skill ประมาณไหนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องทดสอบกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ passive ของดิกกี้กันก่อนนะครับ passive ของฮีโร่ตัวนี้ก็คือเมื่อเราตายเนี่ยเราจะไม่กลับไปที่บ่อนะครับเพื่อนๆ
僕の目覚まし時計が
เมื่อเราตายเราจะกลายเป็นไข่แล้วก็เราจะอยู่ตรงนี้แหละครับ
壊れたかな。
ตรงที่เราตายนะครับเพื่อนๆ หลังจากผ่านไประยะถึงเวลาเราคืนชีพปุ๊บเราก็จะคืนชีพตรงนั้นเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราตายเนี่ยเราจะกลายเป็นไข่แบบนี้แล้วก็สามารถกด skill หนึ่ง skill สอง skill สามเนี่ยได้ เพื่อเป็นการเก็บ stack ให้กับ skill หนึ่งของดิกกี้นะครับเพื่อนๆตอนเราตายอ่ะเราสามารถเก็บ
ルミンは僕の憧れのアイドルだ。
stack ด้วยนะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่เราตายอ่ะ stack ที่เราเก็บไว้อ่ะมันจะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ stack ที่ช่วยเพิ่ม damage ให้ skill หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายตอน อธิบาย skill หนึ่งนะครับแต่ก่อนอื่น passive ของดิกกี้ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็คือเวลาตายแล้วก็กลายเป็นไข่แล้วก็ skill หนึ่ง skill สอง skill สามเนี่ยจะกลายเป็นแบบอื่นนะครับเพื่อนๆก็คือแบบมันทำ
こっちに来なよ。
damage ได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับเพื่อนๆแต่ว่ามันป่วนนะครับเวลาเราตายแล้วกลายเป็นไข่เนี่ยเราก็สามารถแบบเปิด
いいものを見せてあげるよ。
map ให้เพื่อนหรืออะไรงี้ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม
時が止まってしまっ
เราสามารถแบบเปิด map ให้เพื่อนได้แต่ว่าเราก็ควรดูนะครับว่าแบบเราจะเกิดตอนไหนอะไรเงี้ยนะครับไม่งั้นไปเกิดในป้อมศัตรูก็ลำบากนะครับเพื่อนๆ
た。
ต่อมาเป็น skill หนึ่งของดิกกี้นะครับ skill หนึ่งของดิกกี้เนี่ยจะเป็นการโยนนาฬิกานกฮูกไปในทางที่กำหนดแบบนี้นะครับเพื่อนๆ
その時計、
ซึ่งจะโยนไปเนี่ยมันจะอยู่ในพื้นที่แบบนั้นนะครับถ้ามีศัตรูเข้ามาใกล้ๆในพื้นที่เนี่ยมันก็จะพุ่งไปหาพร้อมกับทำการระเบิดใส่นะครับซึ่งความแรงในการระเบิดใส่เนี่ยมันจะมี stack ด้วยนะครับเพื่อนๆสังเกตดูข้างล่างนะครับที่เป็นเลขห้านะครับก็คือ
少し研究させてくれないか。最近、アインシュタインって名前の若弟子を雇ったのさ。
stack ของ skill หนึ่งนะครับเพื่อนๆก็คือเนี่ยความแรงของ skill หนึ่งอ่ะมันจะขึ้นอยู่กับ stack ตรงนี้นะครับสูงสุดอยู่ที่หกสิบ stack นะครับเพื่อนๆหนึ่ง stack มันจะเพิ่มความเสียหายของ skill หนึ่งขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้แบบดิกกี้เนี่ยยิ่ง stack เยอะ skill หนึ่งยิ่งแรงนะครับ patch เนี้ยสามารถเล่นแบบเป็นสาย damage ได้นะครับแต่ว่าถ้าเล่นเป็นสาย damage เนี่ยก็จะ support เพื่อนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะส่วนมากจะตายง่ายกับเพื่อนๆสำหรับดิกกี้นะครับถ้าแบบเล่นเป็นสาย damage นะครับแต่ว่า
ルニーは僕の憧れのアイドルだ。
ถ้าเล่นเป็นสายแทงเนี่ยต้นเกมมันก็แบบมี damage พอที่จะป่วนอีกฝั่งได้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับดิกกี้นะครับ stack เนี่ยเราจะเก็บได้ยังไงก็คือเมื่อเราใช้ skill หนึ่งสร้างความเสียหายให้อีกฝั่งได้เนี่ย stack ของเราจะได้ขึ้นมานะครับเพื่อนๆเนี่ย
遅刻した時は懐中時計を少し遅らせればいいのさ。
ถ้าแบบเราโยน skill หนึ่งไปแล้วมีศัตรูอยู่ใกล้ๆเนี่ยนาฬิกานกฮูกเราก็จะพุ่งไปหาแล้วก็ระเบิดใส่แบบนี้นะครับ
クークー
เราก็จะได้ stack ลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าเราตายอ่ะ
クークー。
stack ของเราที่เราเก็บไว้อ่ะมันจะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆแต่ว่าระหว่างที่เราตายเนี่ยเราสามารถเก็บ stack ได้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม
ああ。
เนี่ยถ้าเราตาย stack เราจะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเราตายอยู่เนี่ยแล้วเราใช้ skill เนี่ยสร้างความเสียหายเนี่ยพวก skill หนึ่ง skill สอง skill สามเนี่ยมันสามารถใช้เก็บ stack ได้นะครับเพื่อนๆเวลาเราตายอ่ะแล้วเราไปป่วนอีกฝั่งอ่ะใช้กด skill หนึ่งหรือกด
こっちに来なよ。
skill สองกด skill สามก็ได้นะครับถ้าเรากดใส่อีกฝั่งอ่ะมันจะได้
いいものを見せてあげるよ。
stack มาด้วยนะครับสูงสุดที่ห้า stack นะครับก็คือระหว่างที่เราตายอยู่เนี่ยเราสามารถเก็บ stack ได้สูงสุดที่ห้า stack นะครับเพื่อนๆ
ルニーは僕の憧れのアイドルだ。
สำหรับ skill หนึ่งของดิกกี้นะครับ ต่อมาเป็น skill สองของดิกกี้นะครับ skill สองเนี่ยจะเป็นการเล็งเป้าหมายศัตรูหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆเพื่อทำการจับศัตรูให้อยู่ในวงไว้แบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมมันจะจำกัดศัตรูไว้อยู่ในวงแบบนี้ถ้าศัตรูแบบไม่ได้ออกไปไหนมันก็จะโดนผ่านไปสี่วินาทีมันจะดึงกลับมาอยู่ที่ตรงกลางวงนะครับแต่ว่าถ้าศัตรูพุ่งหนีหรืออะไรเงี้ยมันก็จะดึงกลับมาที่กลางวงทันทีเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะใช้กับศัตรูที่แบบเดินเคลื่อนที่นะครับ
遅刻した時は懐中時計を少し遅らせればいいのさ。その時計、少し研究させてくれないか。
เนี่ยครับถ้าแบบศัตรูแบบเดินอยู่แบบเนี้ยเรากด skill สองจับไว้แบบนี้ครับถ้าศัตรูพยายามแบบเดินออกไปไกลๆเนี่ยมันก็จะดึงกลับมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ skill สองของดิกกี้นะครับเอาไว้จับให้เพื่อนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ
僕の目覚まし時計が壊れたか。
ต่อมาเป็น ulti ของดิกกี้นะครับเพื่อนๆ ulti ของดิกกี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มโล่ให้กับพันธมิตรหรือว่าเพิ่มโล่ให้กับเพื่อนของเราที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับเพื่อนเราสามารถกดค้างได้นะครับเพื่อดูว่าแบบเนี่ยอาณาเขตของโล่ที่เราเพิ่มให้เพื่อนเนี่ยจะเพิ่มเยอะขนาดไหนนะครับซึ่งมันจะเพิ่มโล่ให้เพื่อนของเราที่อยู่รอบๆพร้อมกับทำให้เพื่อนเราอ่ะไม่โดนสถานะควบคุมหรือว่าไม่โดน stun นั่นเองนะครับเพื่อนๆ
ルニーは僕の憧れのアイドルだ。遅刻した時は懐中時計を少し遅らせればいいのさ。
ซึ่งค่อนข้างดีเลยนะครับเวลา fight ห้าตัวเนี่ยเพื่อนฝั่งเราเนี่ยจะได้รับโล่แล้วก็จะแบบล้าง ซี ซี ของเพื่อนฝั่งเราได้ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับ ulti ของดิกกี้นะครับแล้วก็จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้เราด้วยในระยะเวลาหนึ่งนะครับเพื่อนๆ
僕の目覚まし時計が壊れたかな。
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูไอเทมอุปกรณ์ของฮีโร่ตัวนี้กันครับว่าออกไอเทมอุปกรณ์ประมาณไหนนะครับโอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซตไอเทมอุปกรณ์ของดิกกี้ที่ผมจะใช้นะครับชิ้นแรกเนี่ยผมจะออกเป็นรองเท้ากัน ซี ซี นะครับพร้อมกับออกเป็น roam สีแดงนะครับซึ่งเราสามารถออกเป็น roam สีแดงหรือว่า roam หายตัวก็ได้นะครับเพื่อนๆสำหรับดิกกี้นะครับแต่ว่าถ้าแบบเล่นสาย damage ล้วนอะไรเงี้ยสามารถออก roam สีฟ้าอันนี้ได้นะครับก็คือ skill หนึ่งจะแรงมากๆเลยนะครับแต่ว่าเราห้ามตายนะครับไม่งั้น stack ของเราจะหายนะครับเพื่อนๆชิ้นแรกผมก็จะออกเป็นยันปลุกเสกหรือว่าสมุดอันนี้นะครับเพื่อนๆช่วยลด cooldown แล้วก็เพิ่ม mana ให้เราในช่วงต้นเกมนะครับชิ้นต่อมาก็จะเป็นโล่ผู้พิทักษ์หรือว่าตัดเลือดของแท้งนะครับเพื่อนๆต่อมาก็จะเป็นอมตะหรือว่าเกราะตายเกิดนะครับชิ้นต่อมาก็จะเป็นโล่แห่งอาทินาครับไว้กันเวทนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นเกราะโบราณนะครับเอาไว้กัน damage กายภาพนะครับ ส่วนไอเทมสำรองก็จะมีรี cooldown ulti หรือว่าชิ้นส่วนกาลเวลานะครับเพื่อนๆเอาไว้แบบทำให้เรา ulti แบบช่วยเพื่อนได้บ่อยๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็ชิ้นสุดท้ายจะเป็นหมวกผู้พิทักษ์ครับเอาไว้แบบเพิ่มเลือดให้เรานะครับถ้าแบบเราไม่ได้รับความเสียหายในระยะเวลาหนึ่งนะครับเพื่อนส่วน emblem ที่ผมใช้ผมก็จะใช้เป็น emblem support เซตนี้นะครับเพื่อนๆก็คือผมจะอัพวิ่งไวแล้วก็อัพเจาะเกราะนะครับช่วงต้นเกมจะทำให้ skill หนึ่งของเราค่อนข้างแรงนะครับเพื่อนๆแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็น Focus Mark นะครับถ้าเราสร้างความเสียหายให้ศัตรูได้เนี่ยเพื่อนของเราเนี่ยจะทำความเสียหายให้แก่ศัตรูตัวนั้นได้มากขึ้นนะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าฮีโร่ดิกกี้เนี่ยเล่นประมาณไหนนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับอัพ skill หนึ่งมาก่อนเลยครับ วิ่งไปหาเก็บ stack ดีกว่า กุดุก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 
ルニーは僕の憧れのアイドル。
skin นี้แบบ มันดูแบบเป็นตัวตลกไง <laughs> ก็มัน skin ตัวตลกเนาะมันก็ต้องดูเป็นตัวตลกสิ โอเคไปหาหยอดเดี๋ยวเราหยอดหยอดใส่คนครับเราไม่เน้นหยอดใส่ creep นะครับ
最近
หยอดใส่คนหยอดใส่คน
アインシュタインって名前の愛弟子を雇ったの。
ตี <laughs> โอ้ยดูดิดูดิเราสะกิดเอ้ามาดิครับมาดิครับแองเหรอเทพเจ้าต้นเกมเหรอแองเราก็เทพเจ้าต้นเกมเหมือนกันเพื่อนช็อตไปช็อตไป
こっちに来な。
โอ้โห
いいものを見せてあげるよ。
<laughs> โดนในนี่ก่อนนะครับเพื่อนๆ เอ้ยเอาว่ะ เออนี่ไงรอลัดไปดิครับเขาเรียกว่าลมสายรอลัด <laughs> โอเค ต้นเกมเนี่ยดิกกี้เป็นอะไรที่แบบแรงนะครับเพื่อนๆแรงแบบแรงอ่ะอืมนี่ไงเช็คผมเหรอครับ เอ้ยเพื่อนไม่มาเล่นกลางต่ออ่ะไม่มาเวลเหรอโอ้โหเพื่อนวิ่ง gank รัวๆนะครับสรุปใคร roam ครับเนี่ยหรือว่าเพื่อนเราออก roam กันแน่นะแต่ว่าเพื่อนเราไม่ได้ออก roam นะครับเราก็ต้องแบบ roam ไปนะครับแล้วเราก็แบบรับเลนไปชิวๆไปนะครับมาดิครับมาดิครับ นี่ระเบิดใส่หน้าไปดิครับ
僕の目覚まし時計が
เก็บ stack ครับเพื่อนๆช่วงต้นเกมอย่าเพิ่งไปตายนะครับดิกกี้เนี่ยเป็นตัวอะไรที่แบบบางนะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันกวนตีนดีเฮ้ยอย่าอย่า ยูดอลาไม่มาเล่นกับเราหน่อยเหรอ
遅刻した時は
ถ้าแบบเราเดินกับยูดอลาเนี่ยจะทำให้แบบ
懐中時計を少し
เราไอ้นี่ได้นะครับเพื่อนๆแบบป่วนอีกฝั่งได้นะช่วงต้นเกมอ่ะ
遅らせればいいの
เฮ้ยเขามีโลลิต้าว่ะเขากัน damage เวทว่ะ ตัวกันเวทเหรอเพื่อนนี่ไงยัดป้อมไปเลยอ้าวอ้าวระวังข้างหลังระเบิด
最近アインシュタインって名前のバカ弟子を雇ったのさ。
<laughs> คือมันโยนใส่ป้อมแล้วแบบกดอีกฝั่งได้ดีนะครับเพื่อนๆอ่าดึงไว้ดึงไว้ไปไหนไม่ให้ไปเอาเอาเอา
遅刻した時は
ลิงเออยังไงยังไงเพื่อนฆ่าได้เปล่าโอ้โหฆ่าไม่ได้เหรอ
懐中時計を少し遅らせればいいのさ。
ให้เพื่อนฆ่าไม่ได้อะเฮ้ยเขาล่อให้เพื่อนวะ ล่อให้เพื่อนเหรอโอ้โหไม่โดนนะครับตรงนู้น ไม่รู้เขาอยู่มุมไหนของแผนที่นะเมื่อกี้ มาเพื่อนชิวๆชิวๆนี่เอาระเบิดไป ถ้าแบบไปกดเลนทองเนี่ยจะค่อนข้างเก่งนะครับเพื่อนๆดิกกี้เนี่ยแบบไปกดเลนทองได้อยู่เลยนะครับ แต่ว่าเลนกลางของเราก็จะโดนอีกฝั่งกดเหมือนกันนะครับ โอเคเวลสี่แล้วครับ ฮัลโหลอ้าวมีคนอยู่ตรงนี้จับไว้หนึ่งคน
その時計、少し研究させて。
ตีระเบิด <laughs> เอ้าฮิวดาฮิวดาโอ้โหเลนกลางต้องไปรับเลนกลางแล้วครับ นี่ผมต้องมาเคลียร์เลนเหรอครับเนี่ยโยลาราเพื่อนนายไม่มาเคลียร์เลนเหรอ โอเคไม่เป็นไรเราเคลียร์เลนไปครับ
こっちに来なよ。
เฮ้ยอย่านี่ไงกันอะไรครับ
いいものを見せてあげるよ。
<laughs> เอาไปอีกระเบิดเราจับไว้แล้วก็ยัดระเบิดก็ได้นะครับเพื่อนๆจับไว้ยัดระเบิดจับไว้แล้วก็ยัดระเบิดนะครับ เฮ้ยเอย อ้าวเดี๋ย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 ว โอ้มีแต่แท้งเลยนี่หว่าโอ้โหแต่เพื่อนเราทีเดียวก็ไอ้นี่อยู่นะครับเพื่อนๆอ้าวระเบิดไปดีครับโอ้โหเพิ่มเกาะหน่อยนิดนึงเอามันเพื่อนเอามันเดี๋ยวล่อให้เดี๋ยวล่อให้ มาดิครับมาดิครับ เออ สวยกลับบ้านดีกว่าเอาเราไม่ได้แอบในป่านะครับเหมือนเกือบถึงป่านะครับแต่ก็ไม่ได้อยู่ในป่านะครับ
目覚まし時計が
ไม่เป็นไรเนียนเขาเรียกว่าเนียนอีกฝั่งไม่เห็นหรอก
壊れたかな。
ยังไงเราเอ้ยโอ้โหลิงก็อยู่ วางระเบิดไว้หลังบ้านหลังบ้านมีระเบิดนะครับฮัลโหล จับไว้
時計。
เอ้ยอย่ากลับไปข้างหลังสิแล้วข้างหลังมีระเบิดนี่ไงมีสองก้อนด้วยแหละระเบิดอีกทีนึงยิง Flame Shot ลาดไปทีนึงลิงไม่ต้องไม่ต้องหรอกลิง
遅刻した時は懐中時少し遅らせればいいのさ。
เอ้ยจังหวะเรายังไม่ได้ใช้ ulti ในการ fight เลยนะครับ เอ้ยน่าจะจับไว้นะครับเมื่อกี้ไม่เป็นไรจับไว้ใหม่ตีระเบิด <laughs> แรงมากอ่ะมากับยูโรลานี่ยูโรลาต้นเกมถ้า combo ครบชุดก็แรงนะครับเพื่อนคือแบบอีกฝั่งเกือบตายอ่ะแล้วแบบเราก็ยัด damage ไปอีกนิดนึงเอ้ยอย่าตามผมสิครับ นี่ไงตามผมเหรอตามผมเหรอระเบิด <laughs> เฮ้ยจะได้ใช้ ulti ไหมครับตานี้แต่ได้น่าจะได้ใช้ตอนโลลิต้าเขาใช้ ulti นะครับ เอ้าเฮ้ย เอาลิง เฮ้ยลิงไปนู่นแล้ว นี่ไงตีร่างปลอมได้มาสิบสี่บาทรวย เอ้ยโอ้โหนี่ไงเอ้ยไม่เป็นไรเพื่อนเรามี ulti นี่ไงหาวิธีใช้ ulti ตั้งนาน จับไว้จับไว้อ้าว ปึมยิง เอาเอาเฮ้ยยังไงยังไงยังไง เฮ้ยแองสิงเฮ้ยช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย แองสิง ล็อกขาไว้ทีนึงแล้วก็วิ่ง <laughs> เอาระเบิดไปเฮ้ยอย่าตีผมอย่าตีผมนู่นนู่นตียูโรลายูโรลามันตัวแบกเออ ผมแค่ support ครับยูโรลามันตัวแบกเออ สวยสวยมาดิจับไว้หมดอะแองเจล่าไปไหน โอเค เราได้ roam มาแล้วครับ roam เราปลดล็อกแล้วฮะ ระเบิด เอ้าอีกฝั่งยอมแล้ว อะไรครับเนี่ยโอ้โหยังไม่ทันได้เล่นเลยระเบิดนี่ไงฆ่าไปอีกตัวหนึ่ง เอ้า เฮ้ย ยังไม่ทันทำอะไรเลยเฮ้ย โอ้โหเพิ่งต้นเกมอยู่นะครับเพื่อนๆคือแบบต้นเกมเนี่ยดิกกี้มันป่วนมากนะครับเพื่อนๆสำหรับดิกกี้นะต้นต้นเกมนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับดิกกี้นะครับก็อืมมันก็หกนาทีแล้วอ่ะเพื่อนๆก็มันก็เล่นประมาณนี้แหละครับแต่ว่ามันยังไม่ได้ใช้ไอ้นี่สักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้รอดูกันครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ เจอกัน
But you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Don't stare, cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything.